ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับไตรภาคีของขลังในตำนาน มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ไตรภาคีมีความหมายว่าสามฝ่ายหรือสามกลุ่ม ซึ่งมาจากคำผสมของคำว่าไตรคือสามกับคำว่าภาคีคือฝ่ายหรือกลุ่ม เมื่อนำมาผสม ก็จะกลายเป็นไตรภาคี ตัวอย่างเช่น สนธิสัญญาไตรภาคี คือสนธิสัญญาสามประเทศ ไตรภาคีของขลังในตำนานประกอบไปด้วย ตับเหล็ก เคราทองแดง และฟัน ที่ขึ้นกลางเพดานปาก ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อากาศธาตุ ทั้งสามอย่างนี้ จัดว่าเป็นของทนสิทธิ์ เป็นธาตุกายสิทธิ์ที่ได้มาจากตัวคน เรามาเริ่มกันที่ ตับเหล็ก หรือตับทองแดง ตับเหล็กทางภาคกลางและภาคเหนือเรียกว่า ตับทองแดง เล่ากันว่าตับเหล็กหรือตับทองแดงนี้จะไม่ไหม้ไฟ หรือศพของผู้ที่มีตับเหล็กนี้ ตับจะไม่ไหม้ไฟ จะเหลือตับเหล็กไว้ให้ถือเป็นของขลังชนิดหนึ่ง ตับเหล็กนี้เชื่อกันว่าเป็นของขลัง ที่สามารถเกิดขึ้นกับร่างกายของคนที่มีวิชาอาคมแก่กล้า มีคาถาอาคมเสกว่านยากินเป็นประจำ ทำให้ตับกลายเป็นเหล็ก แต่ส่วนใหญ่เชื่อกันว่าเกิดขึ้นเองได้ แต่ไม่ได้มีหรือเกิดขึ้นกับทุกคนได้ นานๆทีจะพบเห็นกันสักที ตำนานขุนพันธรักษ์ราชเดชกับขุนโจรเมืองใต้อเวสดอตาและ ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ท่านขุนพันต้องปราบโจรอเวสดอตาและ ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ท่านขุนพันจัดว่ามีความรู้ทางด้านไสยศาสตร์เต็มตัว ส่วนอเวสดอตาและเป็นจอมโจรแห่งเทือกเขาบูโด มีความเชี่ยวชาญทางด้านไสยศาสตร์อย่างหาตัวจับได้ยาก ทั้งๆที่เป็นชาวมุสลิม เขาสามารถ รูดโซ่ตรวน สะเดาะกุญแจ แคล้วคลาด คงกระพัน ตัวเขามีของขลังติดตัวอยู่ห้าชนิด คือตับเหล็ก เคราทองแดง ช้องหมูป่า ผ้าประเจียด และกริดอาคม เคราทองแดง เคราทองแดงนี้เชื่อกันว่า เป็นของขลังที่สามารถเกิดขึ้นกับร่างกายของคน ที่มีอาคมแก่กล้า มีคาถาอาคม เสกว่านยากินเป็นประจำ ทำให้เคราเป็นทองแดง ใช้มีดโกนไม่เข้าก็มี แต่ส่วนใหญ่เชื่อกันว่าเกิดขึ้นเองได้ แต่ไม่ได้มีหรือเกิดขึ้นได้กับทุกคน นานๆทีจะพบหรือเห็นกันสักที อากาศธาตุหรือฟันอาถรรพ์ อากาศธาตุหรือฟันอาถรรพ์ของขลังที่หายากอีกอย่างหนึ่ง อากาศธาตุหมายถึงฟันคนที่ขึ้นอยู่เพดานปาก แทนที่จะขึ้นอยู่บนเหงือกเหมือนกับคนปกติทั่วไป ใครที่มีฟันแบบนี้ย่อมคงทนต่ออาวุธทั้งปวง ฟันบนเพดานปากนี้จะขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อขึ้นมาแล้วจะไม่ผุไม่กร่อน เหมือนซี่อื่นๆ จะมีความคงทนและอยู่กับเจ้าของไปตลอด และห้ามบอกใครเด็ดขาด เพราะอาจโดนทุบ และยึดฟันไปทำของขลังได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของไตรภาคีของขลังในตำนาน ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา